โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับมาวิเคราะห์แผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ 2 เดือน 7 นะครับ 2568 นะครับ โอเคนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ ที่เรา วางแผนกันไว้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูก่อน นะครับ โอเค แผนหลักของเรานะครับ คือรอย่อนะ รอย่อมาประมาณ 21 นะครับ รอย่อมาประมาณ 21 แต่กราฟเนี่ยย่อลงมาแค่ 25 นะครับ ลงมาแค่ 25 นะครับ ทีนี้ การที่เขาย่อลงมาแค่นี้นะครับ มันเป็นการ เขาเรียกอะไรอะเหมือน มันลงมา test โซน แนวรับของ time frame ย่อยเนี่ยนะครับ ก็มีแรงซื้อขึ้นเลยนะครับ ก็แสดงว่า คนส่วนมากก็จะรอโซนนี้แหละนะครับ 20 21 นะครับ คิดว่าจะลงมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ แต่ก็เป็นการเบรกราคาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป TP ทะลุ TP เราไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยมองว่า อ่ะจุดเนี้ยนะครับ มันก็ไม่น่าเข้ากลางคันนะครับ เราก็เลยไปรอแผน sell กันเนาะ ก็ไปรอแผน sell กันก็คือโซนประมาณสัก 47 48 นะครับ โซนนี้ 47 48 พอเข้าโซนเนี่ย พอถึงโซนสัก 50 เนี่ยของเราเนี่ยโซนเนี้ย 47 48 50 เนี่ย ก็เป็นการย่อลงมาแค่สักประมาณ 300-400 จุดนะครับ เนี่ยโซนเนี้ยก็ย่อลงมาสัก 300-400 จุดเนาะ แล้วก็ดึงกลับขึ้นเป็นโดน SL เรา เพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้า ดึงกลับ SL เราต้องยอมนะครับ แสดงว่าแผนเนี้ย2แผนเนี้ยเราพลาดนะครับ พลาดจุดนี้ไม่ได้เข้า 2 พลาดจุดนี้โดน SL นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตรงเนี้ยอย่าไปกังวลนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะถูกวางแผน เราจะต้องวางแผนการเทรดไว้แล้วนะ ว่าเราวันนี้เราจะต้องโดนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ จะต้องมีการวางหมากไว้แล้วนะครับ ทีนี้ ถามว่าหลังจากนั้นเราก็มีการให้แผนแก้กันนะครับ ก็คือ sell โซนนี้นะครับ โซนเดิมนะครับ ก็คือโซนเดิมก็คือ 45 45 46 ประมาณเนี้ย45 44 นะครับ แล้วก็ เก็บกำไรกันไปนะครับ อย่างน้อย รู้สึกว่าประมาณสัก1,000 จุดเนาะนะครับ1,000 จุดนะครับ1,000 จุด แล้วก็มี TP 2 ประมาณ 1,500 เนาะนะครับ ก็เล่นช็อตนี้กันไปนะครับ เพื่อ ถัวกับ ที่ขาดทุนไปนะครับเนาะ จริงๆระยะนี้ก็โดนประมาณ SL ประมาณ 800 จุดเนาะนะครับ จากที่อัปเดตกันไปเนาะ แล้วก็มาเปิดตลาดเช้านี้เนาะนะครับ เราก็มาดูกันใหม่ว่าเช้านี้ตลาดเป็นไง นะครับ ให้ดูในโครงสร้างนะครับ ในโครงสร้างเนี่ย เรามองเลย เรามองภาพกว้างๆเลย ตอนนี้ทองคำเนี่ย uptrend แน่นอน Uptrend แน่นอนนะครับ คือยังคงโครงสร้าง uptrend อยู่ นี่คือตามเทรนหลักนะครับ โครงสร้างใหญ่ใน time frame H4 day นะครับ แต่ทีนี้เราก็สามารถเล่นทั้ง 2 หน้าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงสะสมราคานะครับใน time frame ใหญ่ จริง ๆ แล้วจะเป็นการสะสมราคา ถ้าเราดูกราฟถูกปะมันจะมีโซนนี้ โซนนี้ แล้วก็โซนนี้นะครับ เป็นการสะสมราคา แล้วก็มีโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนเนี้ยเท่าที่มองเนี่ยยังไงก็ตามผมมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะครับ น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ดูจากโครงสร้างแล้วนะครับ H4 day น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ขึ้นได้ไม่ได้เบรกขึ้นไปทะลุแบบแล้วทำ high นะครับ แต่เป็นการเบรกทะลุไปเพื่อไปเทขายข้างบนนะครับเนาะชุดนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะ ย่อลงนะครับ ก็อาจจะเป็นค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซน liquidity ต่างๆนะครับ จะเป็นโซนเคลียร์ของตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาโซนตรงเนี้ยเพื่อเป็นจุดเข้าที่ดีที่สุดของตลาดนะครับ เพื่อเราอะไร เพื่อ 1 เสี่ยงต่อการโดนหน้าไม้หรือ stop loss 2 เสี่ยงต่อการที่เราเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนโดน stop loss ก่อนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมต้องให้ได้โซนนี้เพราะอะไร เพราะว่าโซนนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่สามารถ run ได้ เก็บราคาและ run ได้นะครับ เพราะโซนเนี้ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เจ้าเก็บราคาไว้นะครับเนาะครับ ลักษณะเนี่ยมันจะน่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาไล่ time frame week เนี่ยโอเค week เนี่ยเราดูแล้วนะครับเราปิดก่อนweek เคลียร์โอเคเราเห็น week แล้วนะครับ เราเห็น month แล้วmonth แล้วนะครับเรามาดูเลยว่าเนี่ย week เนี่ย month เนี่ยมีโอกาสไล่ไส้ไล่ทำราคาขึ้นไปทำไส้ขึ้นไปไล่ราคาขึ้นไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ราคาไหน แต่คิดว่าประมาณเนี้ยครึ่งแท่งนะครับ หรืออาจจะเต็มแท่งก็ได้ แต่คิดมองเป้ามาประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปเพื่อรอราคาเทนะครับ เทลงมานะครับเนาะเพื่อขึ้นต่อนะครับ เทลงมาเพื่อขอลงมาเคลียร์ time frame month ของเดือนที่แล้วนะครับ เคลียร์ time frame month ของเดือนที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาขึ้นแล้วเนี่ยเราก็รอหาจุดเข้าเทรดในฝั่ง sell นะครับ เล่นใน time frame month นะครับ พอเราลงมาเคลียร์ในไส้นี้หรืออาจจะลงมาถึงประมาณโซนนี้ก็ได้นะครับ โซนนี้เราก็มารอลุ้นดีว่า ถ้าเรายังไม่ปิดไม้บน เรามารอลุ้นว่าเดือนนี้ปิดอะไร ปิดแดงไหมถ้าปิดแดงโครงสร้างขา buy จะเสียทันทีนะครับใน time frame ใหญ่ เนาะถ้าปิดแดงได้ยาวๆนะครับโครงสร้างขา buy จะเสียทันทีนะครับก็อาจจะมีการแบบย่อลงมาอีกเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเป็น2เดือนเป็นการปิดแดง หรืออาจจะเป็นการย่อปิดแดงเพื่อจะขึ้นต่อเหมือนชุดนี้นะครับเหมือนชุดนี้ กรอบนี้นะครับเป็นไปได้นะแต่ปิดแดงเราก็จะเล่นใน time frame นั้นในเดือนนั้น เป็นเทรน เป็นฝั่งที่เราเล่นกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย วันเนี้ยเท่าที่ผมมอง ผมคิดว่า ใน time frame ย่อยที่ผมคาดการณ์แล้วเนี่ย ผมมองว่ากราฟทองจะขึ้นต่อนะครับ ตอนเนี้ยนะครับเขาเนี่ยอยู่ในกรอบของ supply นะ กรอบของ supply กรอบนี้นะครับ กรอบนี้ นะครับ คิดว่าชุดเนี้ยถ้าลงเนี่ยถ้าย่อเนี่ยน่าจะลงมาถึงประมาณเนี่ย ไส้เนี่ยนะครับเพื่อเคลียร์ตรงนี้นะครับ เนาะ30 3327 3330ถ้าลงต่อนะครับถ้าลงสุดก็จะประมาณนี้นะครับลงเพื่อขึ้นต่อเนาะเท่าที่ดูนะครับลงเพื่อขึ้นต่อเนาะ หรือถ้าหลุดเลยหลุด25เลยนะครับหลุด25เลยมันจะลงประมาณโซนนี้นะครับ กรอบนี้ liquidity ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กรอบนี้นะครับกรอบเนี่ยมันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับถ้าดึง โครงสร้างไปปุ๊บโอเคมันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าวันนี้จะเทถึงไหมนะครับถ้าใครหน้า S มาเนี่ยก็โชคดีไปนะครับเก็บสั้นไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครเล่นรอฝั่งบายเนี่ย ผมแนะนำเนาะนะครับ ให้เล่น หน้าบายฝั่งนี้ราคานี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอว่าแผนเราจะเป็นยังไงนะแผนเราจะเป็นยังไง โอเคนะครับ
First time drinking without you here. The whiskey that you love so dear. Bitter taste of
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โซนที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับจะเป็น pending วันนี้นะครับก็คือ โซนนี้นะครับกรอบนี้นะครับ28นะครับเป็นแนวรับนี้นะครับ28 27นะครับโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาวาดแผนกันเลยนะครับว่าเราจะเล่นโครงสร้างตรงนี้กันนะครับ โอเค นะครับ28นะครับ โอเคตรงนี้ ผมจะให้ถึงประมาณ 26 แล้วกันเนาะ26 ถึง 28 นะครับ น่าเล่นนะครับ น่าเทรด กว่านะครับ ใครที่พอร์ตหนาหน่อยก็สามารถสะสมได้ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะมา stop loss อย่างน้อยเนี่ย low นี้นะครับ low นี้ นะครับ ไม่ยากเนาะนะครับ ผมมองว่าการเทรดอ่ะมันไม่ยากเนาะ คือ ที่มันยากเนี่ย เรามองว่าเราไม่ได้กำไรมันเลยยาก นะครับ แต่ที่ผมบอกไม่ยากเพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณมีแผนการในการขาดทุน หรือการเก็บกำไรหรือการขาดทุน มันก็เป็นไปตามแผนแหละครับ แต่ถ้าสมมติมันยากจัง มันเทรดยาก มันเทรด แบบทำไมไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย คือ มันต้องฝึกเนาะนะครับ ถ้าคุณวางแผนรับมือกับการขาดทุนมาแล้ว หรือเงินที่คุณมาเล่นเนี่ย มันเป็นเงินที่คุณเนี่ยสามารถรอได้ ยอมรับในการเสี่ยงครั้งนี้ได้เนี่ยนะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรกับมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ได้เอาเงินที่แบบจำเป็นมาเล่นเนี่ย คุณต้องเรียบเรียงดีๆนะ คือถ้าคุณเอาเงินที่คุณจำเป็นมาเล่นเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะ ขาดทุนเสียเซลล์นะครับ เครียดอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยเงินเนี่ยจะต้องไปจ่ายค่าเทอมลูก หรือต้องไปทำอะไรเนี่ย คุณก็ เอามาเทรดเพื่อจะให้ได้เงินมากขึ้นเงี้ย ซึ่งคุณเข้าใจผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเข้าใจใหม่ก็คือ 1 คุณแบ่งส่วนตรงนี้มาเงินมาลงทุนนะครับ คุณจะแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ อยู่ที่คุณนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมา มองว่า เอ้ย ตรงเนี้ยฉันจะเอาเงินตรงเนี้ยมา ใช้หาเป็นค่าใช้จ่าย คุณอาจจะเข้าใจผิดหน่อย ถามว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณต้องมาดูนะว่า ใน 1 เดือนเนี่ยหรือ1 วีคเนี่ยคุณทำกำไร ได้ไหม และเอาไปใช้จ่ายอะไรต่อนะครับ การ ถ้าเราเรียงลำดับดีๆ ก่อนที่เราจะเอามาลงทุนไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future อะไรก็ตาม หรือลงทุนเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้องหักจากเงินที่คุณ จ่าย fixed cost รายเดือนแล้วนะครับ เพื่อมาเทรดนะ ถ้าคุณเอาเงินจากเงินเดือนมาเทรดเลย ปึ้ง แล้วคุณยังไม่จ่ายอะไรเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ผมบอกเลยเหนื่อย แล้วเทรดเหนื่อยมากนะ แล้วก็ มันเครียดอะเอางี้ดีกว่า แล้วถ้าสมมติเงินก้อนนั้นไปหมดไปเลยเนี่ย คุณจะเริ่มช็อตนะ คุณจะเริ่มแบบ หมุนเงินไม่ทัน เดือนหน้าเริ่มแบบดินหม้อขางหมูอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจใหม่นะครับ เรื่องเนี้ยคนเข้าใจผิดกันเยอะนะ ผมก็พูดหลายรอบนะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยมีคนเข้าใจ แบบคนเรามันมีอารมณ์มันมีความโลภนะครับผมก็เป็นนะครับแต่ว่าถามว่าวันนี้ถ้าเราจัดการมันได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าเทรดหรือกระดานเทรดอะไรก็ตาม คุณจะมี fulfillment ของการเทรดอีกแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้ว การเข้าออเดอร์หรือการออกออเดอร์คุณจะไม่มีความกังวลอะไรตรงนั้นเลยนะครับ คือถ้าคุณ stop ในแผนของคุณคุณก็โอเค นะครับแต่ถ้า TP เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้มันก็จบนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ โซนเข้าประมาณนี้นะครับผมยังอาจจะยังไม่ได้ให้หน้า sell นะแต่ว่ากรอบที่เราจะให้เล่นกันก็คือ กรอบประมาณนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดทักทายกันหน่อยนะครับ เราจะมา stop กันตรงนี้โซนนี้นะครับ15นะครับ เยอะไปไหม ต้องเข้าใจด้วยนะว่าคุณต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ยโซนเข้าหรือการกรอบสวิงของเขาอ่ะ มันดูเหมือนเยอะนะครับหลายๆที่อาจจะสอนเหมือนเยอะแต่คุณไม่เข้าใจของโครงสร้างราคาณปัจจุบัน นะครับคุณก็จะ มองภาพแบบ เอ๊ะฉันโดนลากหรือเปล่า1,000 จุดจริงๆแล้วมันน้อยมากนะผมบอกเลยมันน้อยมากกับกระดานเทรดใน time frame ใหญ่ มันน้อยมากนะครับเนาะ โอเคผมให้ เผื่อไว้อีก100 จุดแล้วกันเนาะอีก100 จุดนะครับแต่ถ้ามันเก็บได้เนี่ยเราก็จะมาเก็บกันตรงนี้นะครับ คนที่เขาเทรดเนี่ยโหเขาลากทิ้ง 2-3 พันจุดเนาะนะครับ 2-3 พันจุดเนี่ยคือมันอยู่ที่พอร์ตเขาด้วยนะครับ เนาะก่อนที่มันจะสวิงกลับขึ้นเนี่ยเขาก็ ติดลบมาก่อนนะครับแล้วก็กำไรนะครับคือเราไม่ได้มันอยู่ที่ว่าวิธีการที่เราจะวางแผนเทรดนะถ้าเราเก็บสั้นนะครับ1,000 จุด ก็คือ1,000 จุด500ก็คือ500นะครับ เราจะเก็บราคานี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของ จะให้โซนของโซนออกนะครับ โซนออกนะครับราคานี้นะครับราคานี้ เก็บราคานี้นะครับโซนออก นะครับตามฟิโบดีกว่าเนาะง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นแผนที่จะ ให้ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอเล่นแผนนี้กันเนาะนะครับเราจะรอเล่นแผนนี้กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็ สวัสดีนะครับสำหรับตอนนี้ผมอัดลงช่องไว้นะเป็นแผนเป็น pending รายวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวตรงเนี้ยก็ยังอยู่ในของการไลฟ์สดอยู่นะครับก็ยังไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะรอที่เข้าโซนเราก็จะเข้าออเดอร์ให้ดูกันนะครับโอเคใครที่อยากจะเปิดพอร์ตนะครับก็สามารถเปิดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ KCM Trade นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะ ทักทายหรืออยากจะสอบถามนะครับก็สามารถหาผมได้ที่ Line Official นะครับตรงข้างบนนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอโซนนะครับใช้แผนนี้เนาะนะครับแผนนี้ในการเทรดเนาะนะครับโอเคสวัสดีนะครับ